สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆท่านครับผม อยู่กับผมครับ ช่อง เอ่อ ทีมงานปรีชาเจริญทรัพย์ครับผม โดยโซเฟอร์โดมคือเราครับ อยู่กับผมเช่นเคยครับ ในมุมอินแคปนะฮะ วันนี้นะครับ วิ่งงาน ถมเจ็ดไร่นะฮะ รถดำวิ่งอยู่ หกคันนะครับ ดินก็ มันเป็นดินทรายนะ แต่มันแข็งอยู่ มันจะมีแม่รังอยู่ข้างใต้ ขุดไม่ค่อยเข้า อยู่กับคุณปู่ของเราเหมือนเดิมครับผม โคมัสุ พี ซี สองร้อยรุ่นห้าครับ อันนี้เร่งหกขีดนะครับ จากทั้งหมดแปดขีด ไฟฟ้าของเรายังเต็มอยู่นะครับ เร่งแต่พอขุดได้เนาะ เพราะว่ามันก็วิ่ง ค่อนข้างไกลอยู่ มันได้รอรถดำแล้วก็เร่งพอแต่ตัก ดินได้ก็พอนะครับ save น้ำมันนะ save น้ำมันประหยัดต้นทุนนะครับ เมื่อวานนี้รถดำมาแปดคันนะฮะ ร้อยห้าสิบเที่ยวนะครับ วันเดียว คุณปู่เราตักได้ไหวอยู่ ก็ ใส่ก็ถือว่าใส่ตามปกติครับ ใส่ ก็ไม่ได้ใส่ว่าเยอะอะไร งานหน้าฝนครับ ทางมัน ต้องเข้าใจนะครับว่ามันมันใส่มันหน้าแล้งไม่ได้เนาะ ทางมันเละฮะ ทางมันเละ ถ้าเราใส่เยอะนี่คือทางไปไม่ได้นะฮะ วิ่งได้เที่ยวสองเที่ยวนะฮะ ทางเละ ก็ที่เทมันก็ลำบากนะฮะ ก็ทางลูกค้าก็เข้าใจนะฮะ มีร้อยเก้าสิบครับ ร้อยเก้าสิบแม็กทอล์กหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะ เพราะว่ารถเพิ่งออกปีนี้ ใส่ระแนงข้างมา โอ้ ยังก็จะมาเหวี่ยงนะฮะ เออไหลเลย อย่าเบรกนะลูกพี่ ก็ถ้ารถดำใครสนใจนะฮะ ก็ ติดต่อเข้ามาได้นะฮะ ให้เที่ยวละเก้าสิบบาทนะฮะ ก็ไม่ใช่งานเหมานะฮะ งานเที่ยว ไป รถดำก็จะมาเป็นช่วงๆเนาะบางช่วงเราก็ได้จอดรอนะฮะ งานก็ไม่เยอะครับก็พอได้ทำอยู่ ก็พอแต่ไม่ได้จอดเนาะ นี่ก็คุณปู่ตัวแรงของเรานะฮะ จอด รอฮะจอดรอรถดำนะฮะรถดำยังไม่มาเลย ก็ ใครเข้ามาดูก็ฝากกดติดตามกด Subscribe นะฮะ กดกระดิ่ง ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับช่องใหม่ ก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับ ติชมแนะนำเข้ามาได้ครับผม เพิ่งหัดทำเหมือนกันฮะก็เห็นเขาทำก็อยากลอง อยากลองดูบ้างเผื่อมันจะ อะไรล่ะก็ไม่ได้คาดหวังอะไรแล้วก็ทำสนุกสนุก เป็นการโปรโมททีมงานเราไปด้วยนะครับ ก็ถ้าใครนะฮะสนใจ งานขุดสระถมที่งานโคกหนองนานะครับ ก็สามารถติดต่อทางทีมงานเข้ามาได้นะครับ รับหมดนะฮะก็ ส่วนในเรื่องของราคาเราก็พูดคุยกันได้ครับผม ไม่มีปัญหานะครับทางทีมงานก็ มีครบครันนะฮะก็รถดำรถแมคโคร รถไถ มีมีครบเต็มระบบนะฮะ ก็ ถ้าใครสนใจนะฮะ ก็ติดต่อเข้ามาได้ครับราคาปิดกันเองนะครับติดต่อทางช่องทาง Facebook พระราดอนอินสานะครับภาษาอังกฤษนะครับ P R A D O N วรรค I N H A นะครับพระราดอนอินสานะครับหรือทางแฟนเพจ ทีมงานปรีชาเจริญทรัพย์นะครับ ทาง แฟนเพจชื่อเต็มคือปรีชาเจริญทรัพย์รับ ขุดสระถมที่นะครับ ก็ เยี่ยมชมติเตียนผลงานได้ทางแฟนเพจนะฮะ ก็ถ้าเรา มีเวลาเราก็จะถ่ายหน้างานเอาไป โพสต์ลงในแฟนเพจนะฮะก็ถ้าท่านใด สนใจนะฮะติดตาม ก็ ฝาก แฟนเพจไว้ด้วยนะครับ ก็ติดตามผลงานได้ทางนั้นนะฮะ ช่วงนี้ก็ รอรถดำไปก่อนนะครับก็ตอนนี้เวลาเท่าไหร่ เอ่อ เวลาเที่ยงสี่สิบแปดแล้วนะครับเราก็จะกินข้าวประมาณบ่ายสองนะเพราะว่า ตอนเช้าตื่นเจ็ดโมงเช็ครถเช็คอะไรแล้วก็วิ่งได้ คนละสี่ห้าเที่ยว ค่อยจะกินข้าวก็จะกินข้าวประมาณเก้าโมงสิบโมงนะครับก็กว่าจะหิวก็นู่นแหละบ่ายสอง แล้วก็วิ่งจนถึงหกโมงเย็นนะฮะ ก็ถ้ารถใครดี หมายถึงว่ารถดำมีไฟครบนะฮะ เบรกปลอดภัย นะฮะก็ สามารถวิ่งได้ถึงแปดโมงนะฮะ ส่วนใครที่ไม่มั่นใจนะฮะไม่มั่นใจในสมรรถนะของรถตัวเอง ก็ สี่ห้าโมงก็จอดแล้วนะฮะ ส่วนแมคโครเราก็ตักได้ตลอดนะฮะ ไม่ขัดนะครับผม หน้าฝนก็ หาบ่อดินยากนะฮะก็งานก็ งานก็ยากหายากเหมือนกัน แต่ก็พอมีได้ทำส่วนบ่อดินบ่อนี้ก็ นี่แหละฮะใกล้จะหมดแล้ว หมดนี่ก็คง หายากแล้วครับบ่อดินงานนี้ก็ ถ้าช่วงแบบ ฝนตกหนักๆก็ก็น่าจะได้จอดนะฮะเพราะว่า หนึ่งเลยการขนย้ายนะฮะอันตรายนะครับรถสองร้อยนี่คือ น้ำหนักบรรทุกเยอะนะครับกลัวทางทรุดนะฮะ ก็บางทีก็ พวกรถดำร่วมก็น่าจะเข้าไปวิ่งในเมืองกันนะฮะ เป็นงานทอยลูกลังบ้าง งานวิ่งเหมาในเมืองนะครับแต่เรา เราเอาไปแต่ รถดำนะฮะรถแมคโครเราไม่เอาไปนะฮะ ก็ไปวิ่งเขาวิ่งกับทีมอื่นเขาที่เขามีงานที่เขาอยู่ในเมืองนะครับ อ่า พอดีเลย รถดำมาแล้วนะครับ นี่ก็เป็นเอ่อ รถฟ้าจอม จอมซนประจำทีมงานนะครับ ไม่ใช่ซนนี่คือ ไม่ใช่ไม่ใช่ซุกซนนะฮะคือแกชนมั่ว <laughs> แกจะ ตรงไหนแคบๆแกจะเป็นคนเปิดตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น หลักรั้วนะฮะเสาไฟหรือว่าต้นไม้แก จัดให้ตลอดกับทีมงาน ตัวเปิดนะฮะเปิดทางเพื่อน ก็คันนี้ก็จะเป็นแคนเตอร์ร้อยสิบห้านะครับ ตัวแรงนะฮะ ตัวแรงประจำทีมงานของน้านาทีนะฮะ ดินก็จะค่อนข้างเป็น ดินทรายนะครับ แต่มันจะเป็นแถวบ้านเรียกทรายดงทรายดงนะครับทรายดงทรายภูนะครับ มันจะเป็นทรายเหลืองๆนะฮะ มันก็ ไม่ไม่ดินเหนียวจ๋าแล้วก็ไม่ทรายจ๋านะฮะมันเป็นเหมือนแบบดินผสมกันดินร่วนซุยนะฮะ ก็มีแบบนี้นะฮะที่มันวิ่งได้ถ้า มันเป็นดินเหนียวจริงๆมันก็ลงเอาไม่ได้ถ้าเป็นทรายจริงๆก็เอาไม่ได้นะฮะ มันจะอ่วมน้ำหมดแล้วนะครับทราย ถ้าทรายจริงๆก็คืออ่วมน้ำไปแล้วนะฮะก็ ถ้า ดินเหนียวจริงๆก็ลื่นนะฮะ ก่อนจะมาลงบ่อนี้ ไปเอ่อ ไปเอาดินเหนียวนะฮะไปเจาะไปจะไปลอกนาเอาดินเหนียว โอ้โห วันหนึ่ง ได้ไม่กี่เที่ยวฮะ จบเกมแล้วรถดำขึ้นไม่ได้ฮะ ไปเข็นออกมานะใช้ไมคโครเข็นรถดำออกมา มันไม่ไหวนะฮะ แกทำอะไรของแก แกจะเพเทไหนของแกเนาะนะนาที สงสัยแกรับงานจ็อบไกลๆมั้ง นี่ก็จะเป็น อาจารย์กบนะครับหรือว่าครูบากบของเรา เป็นเอ่อคันนี้เป็น เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยสิบห้านะครับ ลองเจาะลูกรังดูนะครับ เห็นลูกรังสวยมากเลย ก็คุณปู่ของเราก็ ไม่ฟืดฟาดเหมือนรถใหม่ <laughs> ก็แต่ก็ยังพอไปได้นะ ไม่เร็วนะฮะ ไม่เร็วแต่แกก็อยู่อย่างนี้ของแกทั้งวันนะคุณปู่ ถามว่าแกเร็วไหมแกโอ้ลูกลัง มันเป็นลูกลังแบบมันจะเป็นแม่ลังนะเม็ด เป้งเลยโอ้โห ลานหินเลย สุดยอดฮะ ลังเม็ดเป้งเลย โคมัตสุรุ่นห้า ไม่รู้ว่าเป็นทุกคันหรือเปล่านะครับแต่ว่าคุณปู่เรานี่ ถ้าร้อนนี่คือ งอยงี้งอยงี้งอยเลยนะฮะ แต่แกก็จะไม่ช้าไปกว่านี้แล้วก็ไม่เร็วไปกว่านี้นะแกก็จะอยู่อย่างนี้ของแกทั้งวันนะฮะ ก็อย่างนี้แหละไปเรื่อยๆของแกนะ ก็ ยังไงก็ฝากช่องด้วยนะครับ ช่องทีมงานปรีชาเจริญทรัพย์นะฮะ รับขุดสระถมที่นอกสถานที่จัดไป ได้หมดนะฮะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวจะเบื่อกันนะครับผม สวัสดีครับ